ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะ ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ในอาทิตย์นี้ในเรื่องของความรักการงานการเงินให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เนาะการอ่านไพ่มันเป็นการแบบโดยรวม general reading นะคะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดเก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกระไดชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ ที่โอจะได้ปลูกปล่อยมาทุกๆ week อยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้ง pick a card pick a deck pick a stone ให้เราเล่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้นะคะ เพื่อจะให้โอทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีค่ะคนวันศุกร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาเช็คสถานการณ์การงานการเงินความรักของอาทิตย์นี้ให้กับคุณนะ ความรักเราเช็คทั้งคนโสด คนมีคู่ คนมีประเด็น คนมีคนคุยให้คุณเลยนะคะ เรามาเริ่มที่สถานการณ์การงานก่อน การงานช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้าง ไหนขอดูสถานการณ์การงานหน่อยค่ะ Ten of Pentacles โอ้การงานค่อนข้างจะผ่านไปได้ดีนะ แต่ว่าตัวคุณเฟลอะไรเนี่ย Ten of Swords เนี่ย Two of Pentacles ค่ะ The World Judgment ค่ะ Hermit ค่ะ The T-H ค่ะ Four of Swords ค่ะ การงานของคุณนะคะอะไรที่มันประสบความสำเร็จมันก็เป็นในสิ่งที่คุณค่อนข้างจะคาดหวังอยากให้มันประสบความสำเร็จหรืออยากให้มัน success เนาะแต่คุณผิดหวังกับอะไรอยู่ช่วงเวลานี้รู้สึกหมดไฟกับสิ่งที่มันเคยผิดพลาดหรือผิดหวังนะคะ คนวันศุกร์สถานการณ์คนวันศุกร์ชัดเจนว่าช่วงเวลานี้คุณผิดหวังกับงานที่คุณทำเพราะว่ามันไม่เป็นตามที่คุณหวัง แล้วก็รู้สึกมันเหนื่อยคุณอยากให้มันเสร็จสักทีมันมีการแก้ไขอยู่บ่อยครั้งนะTwo of Pentacles เบื่อหน่ายในเรื่องของงานที่ทำอยู่งานประจำที่คุณทำหรือว่างานที่คุณทำอยู่สังคมการทำงานมันทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มตัวเกินเหลือเกินนะคะ The World The World มาตำแหน่งของ Justice นะคะ The Hermit เนี่ย ค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้อยากจะปลีกนิเวศอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะแบบไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าที่สิ่งที่ทำอยู่รู้สึกมันยังไม่ใช่ตัวคุณนะคะ Four of Swords The Empress เนี่ย The TH ตัวไพ่ใบเนี้ยโอเค The TH อะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมือนว่าตัวคุณนะอยากจะปลีกนิเวศไม่เอาแล้ว อยากจะแบบไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆลองหาถ้ารู้สึกว่ามันเป็นทุกข์กับหน้าที่การงานลองหาความสุขในการทำงานเล็กๆน้อยๆดู อะไรที่คุณทำแล้วอยู่ในที่ทำงานรู้สึกว่าอยู่แล้วมันมีความสุขให้มันผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ก่อน บางทีเชื่อเถอะว่าสิ่งในที่ทำงานอะในเมื่อมันมีเรื่องไม่ดี มันก็ต้องมีเรื่องที่ดีอยู่ในนั้น ทำไมคุณถึงอยากทำที่นี่ เอาความรู้สึกแรกที่คุณเข้ามาทำ ถ้ามันยังไม่เต็มตามเป้าหมายของคุณก็ตั้งใจทำมันต่อไป พลังงานตอนนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะผิดหวัง แต่อย่าไปผิดหวังกับมันนานอย่าไปจมปักกับเรื่องที่ว่าคุณคาดหวังกับมันมากเกินไป มาเริ่มต้นใหม่แล้วเอาความผิดหวังของคุณมาเป็นบทเรียนดีกว่า มาเป็นแบบฝึกหัดชีวิตให้คุณผ่านมันไปแล้วคุณเป็นคนที่พัฒนามากกว่าเดิมนะ คนที่กำลังหางานช่วงเวลานี้อาจจะต้องร่อนเรซูเม่ไปก่อน แล้วก็มีการพยายามอัปเดต skill ตัวเองใหม่ๆอยู่บ่อยครั้งนะคะ เพื่อจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งขึ้น แล้วก็ เพิ่ม challenge ตัวเอง คือเหมือนกับแบบว่าเอาตัวเองมาปรุงแต่งตัวเองให้ดูน่ากินน่าทานมากขึ้น แล้วมันจะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้ก็ร่อนเรซูเม่ไปก่อน มีบริษัทแต่ละบริษัทหรือว่ามีคนเขาแบบว่าติดต่อเข้ามาแหละ แต่ว่าตัวคุณก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เขามาก มันเป็นช่วงของเวลาที่ของคุณที่ว่ายังเป็นช่วงเวลาพักผ่อน แต่การพักผ่อนในที่นี้คุณก็ต้องไปอัปเดตตัวเองด้วย อัปเดต skill ต่างๆ ในเรื่องของการพูดการตลาดหรืออะไรที่ว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะทำอ่ะทำมันไปเพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งขึ้นนะ มาดูเรื่องของการเงินต่อ การเงินสถานการณ์การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินเป็นยังไงบ้าง Ace of Cups King of Cups Page of Pentacles High Priestess การเงินเป็นยังไงบ้างคะ อีก2ใบ Seven of Pentacles โอ้ Seven of Swords Ten of Swords โอเค เราต้องเตือนแล้วแหละ ว่าการเงินของคุณช่วงเวลาเนี้ยระวังเรื่องของการโดนโกง หรือว่าระวังเรื่องของการที่ ไปทำนู่นทำนี่มีคนชักจูงไปแล้วมันจะไม่ได้สิ่งที่คุณคาดหวังมากเกินไปต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนหรือโดนโกงอะไรบางอย่าง เรื่องของการยืมตังค์หรือเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ว่าคุณจะต้องเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ช่วงเวลาเนี้ยชัดเจนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพิจารณาดีๆค่ะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเตือน3ใบเลยในตำแหน่งที่น่ากลัวโอ๊ยไม่สิ4ใบเลย ตัวเนี่ยไพ่อนาคตของคุณคือ Ten of Swords ปัก10ดาบทั้งเป็นคือตายทั้งเป็นคือเดี้ยงเลยอ่ะคือนอนเดี้ยงไปเลยอ่ะ แล้วก็ไพ่ High Priestess ความลับ อะไรที่มันเป็นเรื่องของการที่ผิดหวังหรือเรื่องของการฉ้อโกงเกิดขึ้น Six of Swords ความผิดหวัง Seven of Wands Seven of Swords การฉ้อโกง การพูดเท็จ การอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกงเกิดขึ้นน่ะ Ace of Cup คุณรู้สึกมันเป็นอะไรที่ใหม่ที่คุณอยากจะทำ คนคนนี้เล้าคุณเก่งมาก ให้คุณไปร่วมลงทุนกับเขา King of Cup คุณคาดหวังว่ามันจะต้องได้เม็ดเงินที่ดี การลงทุนอะไรบางอย่างคุณคาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องได้ดีแน่แน่นอนเลย เพราะว่าคุณชัดเจนว่าคุณเขาแบบว่า offer คุณหนักมาก เขาชวนคุณไปหนักมาก เขาขายอะไรให้คุณหนักมาก แต่สุดท้ายมันไม่เป็นตามที่คุณหวังอ่ะ มันเลย fail ไง แล้วมันก็ทำให้คุณ เซ็ง แล้วก็ หนักพอสมควร เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆ ช่วงเวลานี้การเงินระวัง <coughs> ในเรื่องของ การโดนหลอก การโดนฉ้อโกง หรือการที่ต้องไปลงทุนลงแรงกับอะไรบางอย่าง ที่ว่ามีคนแบบว่าแนะนำมาสื่อโซเชียลมีเดียดูดีๆ ระวังโดนโกง หรือคนยืมตังค์แล้วไม่ได้คืน ต้องเตือน เพราะว่าอาทิตย์นี้เด่นและน่ากลัว เพราะไพ่เตือนมาทั้งหมด 4 ใบ ซึ่งก็ต้องไประมัดระวังเอานะกันนะคะ <coughs> มาดูสถานการณ์ความรักก่อน คนวันศุกร์ ความรักความสัมพันธ์คนโสดเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนคนโสดเป็นยังไงบ้าง Two of Cups Ace of Pentacles ค่ะ Nine of Wands เอ้ยพูดผิดอันเนี้ย Nine of Pentacles Three of Wands ช่วงเวลาตีสองตีสามนี่เริ่มแบบไม่ไหวละเริ่มล้าละ Page of Cups Judgment ขึ้นนะคะ สถานการณ์ช่วงเวลานี้ คนโสดพบเจอคนที่ถูกใจแต่ไม่กล้าที่เขาจะจีบ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะ ช่วงเวลานี้ ระแวงค่ะ ระแวงอะไรบางอย่างได้แต่ส่องนะคะ ช่วงเวลานี้ แต่ไม่กล้าที่จะจีบเพราะกลัว Hierophant ไอ The Emperor ขึ้นนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณ ข้างเขาเพราะว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนของเขาอะ Two of Wands ขึ้นนะ เป็นไพ่ที่ชัดเจนว่าคุณอยากจะ commit กับคนคนนี้นะ แต่คุณไม่กล้าที่จะจีบเขา เป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณเคยพบหาดูใจพบหน้ากันสิ เคยพบหน้ากัน เคยแบบว่าเจอกัน เคยพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ จะมีโอกาสได้แบบเข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกว่าอยากจะคุยคนนี้แต่คุณไม่กล้าที่จะเข้าหาเขา แต่ความรักความสัมพันธ์ดูมันจะต้องเสี่ยงอะPage of Cups อะมันต้องเสี่ยง ตัวคุณยังเป็นเด็กถือถ้วยที่ยังหาความลังเลไม่ได้ ยังไม่กล้าที่จะเข้าหาเขายังไงก็ได้แต่ส่องเขาอะส่องเขาไปอย่างนั้นแหละ Judgment มาในตำแหน่งของ The Emperor คือได้แต่มองได้แต่ส่องแต่ไม่กล้าเข้าหา Two of Cups Three of Two of Wands Three of Wands พิจารณาแล้วพิจารณาอีกส่องมองอยู่แล้วอีกจะเอายังไงดีว่าสุดท้ายก็ไม่ทำอะไรสักที ระวังโดนคาบไปกินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดอยากจะชอบบอกไปเลย คุยกับเขาไปเลยลองศึกษาดูใจเขาไปเลย ถ้ามันนกก็ดีกว่าเราก็ช่างมัน ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วสุดท้ายโดนคาบไปกินนะคะ ก็ต้องดูดีๆ ก็ต้องเริ่มนะคะ ต้องเริ่มต้นนะคะ ปลุกความกล้าตัวเองค่ะ แล้วก็ เริ่มต้นที่จะจีบเขาเป็นกำลังใจให้สำหรับไพ่คนกองนี้ ไปกันต่อสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ คนมีประเด็น สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเป็นไงบ้าง King of Swords Queen of Pentacles The Star ค่ะ Wheel of Fortune Ten of Cups The Lover กรีดค่ะ The Empress ขึ้นนะคะในตำแหน่งของคุณ The Sun ขึ้นในตำแหน่งของเขา ฉันจะอ่านไพ่แบบรู้สึกว่าฉันรู้สึกชอบไพ่เซตนี้มาก สถานการณ์เริ่มที่คนมีคู่ คนมีประเด็น เอาเริ่มที่คนมีคู่ก่อน คนมีคู่นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่คบหาดูใจกันระยะยาวเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องการมั่นหมายนะ มีการมั่นหมาย มีการพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานนะคะ ตัวคุณสองคนค่อนข้างจะพูดคุยแล้ว The Empress ขึ้นมากับ The Sun เนี่ยค่อนข้างชัดเจนจะมีการทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ หรือคนที่แต่งงานกันไปแล้วมีคู่กันไปแล้วเนี่ย แต่งงานดูใจกันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยจะมีการที่เริ่มออกงอกออกผลร่วมกัน ในเรื่องของอาจจะมีบุตรหรือเริ่มของมีการวางแผนชีวิตคู่ มีบ้านมีรถมีอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ชัดเจนเป็นทิศทางที่ดีขึ้น Queen of Pentacles การสร้างอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลานี้ King of Swords นะคะ มีการที่แบบว่าเริ่มต้นอะไรแบบปุบปับWheel of Fortune The Star ชัดเจนว่าความคาดหวังของคุณสองคน ความฝันที่คุณสองคนจะร่วมสร้างกัน มันได้เกิดขึ้นแล้ว เริ่มไปต่อที่สำหรับคนมีประเด็น คนมีประเด็นกันเนี่ย สถานการณ์บอกว่ามันจะมีโอกาสในการกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น ถ้าช่วงเวลานี้เขาดูนิ่งๆไปอ่ะ มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุย The Sun ขึ้นมาตำแหน่งของเขา แล้วก็ The Empress ขึ้นมาตำแหน่งของคุณ คุณสองคนค่อนข้างจะรักกันนะ แต่มักมีเรื่องผิดหวัง แล้วก็มีเรื่องของการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง มีการนอยๆกันอยู่บ่อยครั้งยิ่งเป็นรักทางไกลจะต้องมีการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งเป็นธรรมดาเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ แต่เร็วๆนี้ในอาทิตย์นี้ความรักดีขึ้นสถานการณ์ความรักเริ่มดีขึ้นอะไรที่มีนอยกันไปทะเลาะกันไปมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้นคนสองคนได้กลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจนว่าไพ่เซตเนี้ยสวย อยู่ด้วยกันแต่มันเป็นเรื่องของคำแนะนำของไพ่เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณปรับแก้แล้วก็ออกแบบชีวิตคู่กันและกันคนมีคนคุยสถานการณ์ได้พัฒนาไหมมีโอกาสได้พัฒนาเพราะว่า The Lover มากับ Two มากับตัวของ Ten of Cup มีโอกาสได้พัฒนาหรือได้เรียนรู้กันอีกขั้นหนึ่งเขาจะเปิด open ให้คุณมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ไปดูเอานะคะ ขอบคุณวันนี้นะคะที่คนวันศุกร์นะคะเข้ามาพูดคุยกับโอ๊ตนะหรือมาดูการพยากรณ์รับการพยากรณ์ในวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ